ซึ่งฟังดูคล้ายโอกาสหลุดนรก แต่จริงๆ ก็คือโอกาส ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ สุดท้ายส่วนใหญ่จบที่การพาไปควักหัวใจบนยอดพีระมิด ถวายแด่เทพเจ้า Xipe Totec เทพแห่งการเปลี่ยนแปลง ฤดูผลิและการเกิดใหม่
แล้วเขาทำแบบนี้ทำไมครับ เพื่อข่มขวัญศัตรูเหรอ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ชาวแอซเท็กเชื่อว่าการบูชายัญมนุษย์ คือการส่งพลังชีวิตให้เทพเจ้า เพื่อรักษาความสมดุลของโลก ให้ดวงอาทิตย์ขึ้นต่อไป และจักรวาลไม่พังทลายค่ะ
เดี๋ยว แปลว่า สงครามของแอซเท็กหลายครั้ง คือการรบเพื่อหาเชลยเหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เขามีสงครามชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าสงครามบุปผา ฝ่ายตรงข้ามตกลงกันล่วงหน้าเลยว่า จะส่งนักรบมาประลองตัวต่อตัว เพื่อจับเชลยไปใช้ในพิธีกรรม ไม่ใช่แค่ฆ่าทิ้งเฉยๆ
สงครามที่เป้าหมายคือ จัดหาคนไปบูชาเทพ